สิมายืมเงินมาติ
เออ
สิยืมไปหยัง
ยืมให้บักแกน พาลูกเมีย
คัน ยืมให้หลานพาลูกเมียบ้าน
เออ
ร้อยละ10
เท่าไรก็ยังเอา
หรือร้อยละ20สำหรับยาร้อยละ20เนาะ
เออ
ว่าซั่น ฮะ มีคนค้ำไป
มีกับตัวนี่เหรอคำ
บ่โอ้ยเงินข่อยค้ำข่อยเอง
เออ
ก็จิเท่แท้บัดนี้
อะไร
ฮะ
1 2 3 4
แบ่งยังล่ะเห็นหุงบ่น่ะ
บายบายมึงบายบายกล้อง พี่เมียกล้องบายบายส่งจุ๊บน้ำ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บนี่เมีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออจังสิเอา
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีพ่อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ พี่ได้บอกว่าพี่น้องหน่วยใหญ่ครับซะ กินบอกว่า
สอดซ้อกี่หัว
หน่วยใหญ่วะ พี่ทั้งพี่ก็ได้หัวครับสาวๆไปสอนห่วงมาพญาออดโอ้ยสวัสดีเพิ่นน่ะพญาออด
ครับสวัสดีครับโอ้กำลังใส่ขี้หวกอยู่ครับ
ฮะ
กำลังใส่ขี้หวกอยู่
เอาเป็นหยังกันทั้งนั้น
เงิน 10 บาทเป็นหยังเงิน10
ไปสอนหวกอยู่เอา
บาทบัดนี้
ทั้งนั้นเป็นหยังกัน
เอาให้อีน้ำเอาให้อีน้ำเอาซื้อขนม
ถามมันกันหน่อยเป็นจังไหนมาจังไหน
เงินเจ้าเสียงไว้หยังกระดอกกระเดียเท
น้ำไว้จังได้
เจ้ามาหยังนี่
กูมาเอาเงินน้ำบักต่ำ
มาเอาไปผู้ใดเงินนี่หยัง
มายืม
มายืมเงิน
ยืมไปเฮ็ดหยัง
ก่อนอื่นกับบอกนี่ครับยาครับยาเถ่าเป็นยาผมเป็นแม่อาจารย์ออดสิมายืมเงินมาติ
เออ
สิยืมไปหยัง
ยืมให้บักแกนพาลูกเมีย
คัน ยืมให้หลานพาลูกเมียบ้าน
เออ
เมื่อใดจะขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยมือไหนก็บอกเกิน2-3 มือดอกยานโดน
ใส่เบิ่งลายมือก่อน
สักสองสามมือสิยืมเฮ็ดหยัง
เบิ่งลายมือก่อนบ่มีเครดิตเด้นี่
เออ
ผู้ใดค้ำประกันนะของยาผู้ใดค้ำประกัน
ไม่รู้คำหรอกกูนี่แหละครับเอาเองก็ปาดคอกูเลย
เอาเสียหามาได้ใส่มาให้เอา
อาจารย์ออดเป็นตัวประกัน
เออคันนี้ก็ให้คันบ่นี้ก็ให้บ่นี้กูทิ้งเนี่ย
โอ้ยบ่มีก็มีก็ให้บ่มีก็บ่ให้ว่าซั่น
มีบ่มีก็ให้
บ่มีก็ให้
เออ
เฒ่าแล้วเฮ็ดงานบ่ได้เด้
ว่า
สิหาใส่มาให้
เอาแล้วผู้ใดดอกเอาน้ำโคกบิดกูนี่ล่ะ
เอาเครดิตกูนี่ล่ะว่าซั่น
ออบเอ้ยเอา
หยอกยาก่อนพี่น้องยาเฒ่าเอากินบักว่านี่เห็นบ่บักว่านี่กินก่อนบ่กินเป็นบ่
ว่าว่ากินดอก
หน่วยใหญ่ใหญ่พุ่นเขาไปสอนหวกมาพี่กินบ่พี่หวก
ได้มาแล้ว
ผู้ใดได้บักม่วงมาหลาย
เอ้ยเขาไปสอนเด็กหน่อยไปสอนซุ่มเลยน้องเฟิร์นผลไอ้ละ
หลายจนละบอกว่าเรามันทั้งเกียรติหน้า
ให้ถามก่อนนี่เขาทายนี่สิมีเงินใส่มาให้
มาป้าเล็ก
โอ้ย
สมมุติให้ไปแล้วสิยืมจักบาท
เงินก็เอาน้ำลูกไส้นี่ล่ะลูกไส้เป็นผู้หา
เอานักว่ามายืม นักว่ามายืม
เอ้าว่ามาเอาซื้อยังว่าให้ยืมยังสั่น
เนาะ มันต้องยืมเด้อทุกมื้อนี่เศรษฐกิจมันบ่ดี
ยืมก็ยืมมันยังว่าเอาซื้อ
ยืมจักบาทบอกค่อยๆยืมจักบาท
500 500
500 500ดอกมันกะ
เออ
ร้อยละ10
เออเท่าไรก็ยังเอา
หรือร้อยละ20สำหรับงานร้อยละ20เนาะ
เออ
<laughs> ว่าซั่น
เออเออ
ร้อยละ20
เออ
กินข้าวไป
กินนั่นกินแล้วเขาปิ้งปลาลูกตัวหนึ่งให้
ให้ถามก่อนอายุจักปีแล้ว
อายุ
ปีนี้
แปดแปด ได้ไป เก้า 90 80
เนี่ยเอาดีๆ
เอา ได้87 ปี
เออ80 90อยู่
อะไร
87 ปี
เออ
โอ้เฒ่าแล้ว
ยังอีก2-3 ปีกะ
ห่วย เจ้าผัว
เออ ว่าที่ยางมา
เป็นโสดครับเป็นโสดเป็นโสด
ว่าที่ยางมาน้ำหลานไส้เรียกว่ามันไปเอาน้ำผู้ใดเลย
เอาน้ำบุญเด้ลูกไส้หลาบุญแม่นี่ลูกไส้หลา
ลูกไส้ลาก็นี่ลูกไส้ลาก็นี่ละ
บ่คือว่าลูกไส้หลาฝากไว้หลายปานใดบางหัน
ฮะ
ลูกไส้หลาฝากไว้หลายปานใดบางหัน
ลูกไส้ลาฝากไป300
อุ้ย300
เออ
เบิดแล้ว ก็ยังว่าจะฝาก300ติ
เออ อะไร แม่ก็ ทั้งเสีย
ไอ้
นั่นให้
ฝน เอาสมุดมาแน่แล้วเฮ็ดสัญญาเงินกู้
เอาเฮ็ดรถ ขันว่าเฝ้าเฮ็ดกูสิเมียเดี๋ยวนี้
มาอย่าเฝ้าเมียมานำมาหาลูกหาหลาน
บ่
สมุดเงินกู้
มาหา มาหากูสิมาหาที่ไหนไหนอื่นที่หลังที่นี่
บ่ ยางมาลงทุนยางมาเลยนะยา
ฮะ
ลงทุนยางมาเลยนะ
ลงทุนนี่แล้วสักไม่เท่าเลยแล้ว
หลานมายาม
เออ
หลานมายามแล้วก็สิส่งค่ารถหลานกลับบ้าน
เออ เออพอมันก็บอกนี่จักบาท
โอ้ยเนาะ
อันนี้กันแล้วตัวเอง
สิไปขายผู้จังไดสิได้ทั่ว
โอ้ย
500 บัดนี้
ไล่ฝนมือละ ลังมือก็ได้มือละ300
ฮะ
400คน
บางมือก็ได้มื้อละ300 400
เออ
ปาด จังซั่นก็มีเครดิตอยู่ตัวคั่น
ขายคู่
ขายผู้
เออ
ขายผู้ปลูกผักบ่ได้ปลูกผักบ่
ว่าได้ปลูกผัก
ปลูกผักน้ำได้ไหม สิไปเหมาแปลงผัก
ปลูกว่าได้ไม่ไปหดว่าได้บัด
บ่
ตะกี้โอ้ยทั้งปลูกผักทั้ง
ยางมากับไผนี่เขามาย่างมากับไผนี่
มันก็เฮียน
ย่างมากับไผผู้ใดมาส่ง
บ่มีผู้มาส่งยางมาสั่งมันกันเท่ามา
เฮียน ให้ย่ายืมบ่นี่ย่าสิมายืมเงินนี่
เออ
ฮะ
ถามแม่ออบ
ถามแม่ออก โอ้ย สิยืมจักบาทเอ้าบอกพี่บอกน้องนี่ทายไว้เป็นพยานเลยเนี่ย
500 500 500 500
500
เออ บ่หลาย ให้พันก็บ่เอา
ให้พันก็บ่เอา
เออ
เอาไป 500
เอาเท่านั้น เอาเพียงเขาอยากได้
เขาอยากได้จักบาทล้านนั่น
500
ล้านอยากได้
เออ
500ลงทุนยางมา
เขาขี่รถมาจาก
บ่ยาแม่ลงทุนยางมาแต่พุ่นน่ะ
นี่แล้วนี่
คือบ่บอกเขามายืมคือให้ยามายืม
โอ้ยมันจังสิหันมายืมมันจังสิได้เนาะ
บ่
เออ
ต้องให้ผู้เฒ่ามายืม โอ้นี่เด้ค้ำประกันบ่เนี่ย ค้ำประกันบ่ ฮะ
ฮะ
มีคนค้ำไป
มีกับตัวนี่เหรอคำ
บ่โอ้ยเงินข่อยค้ำข่อยเอง
เออ
ก็จิเท่แท้บัดนี้
อะไร
ฮะ
กัน
เสร็จละดาว ให้ยาบ่นี่มีเงินให้ยาบ่ยามายืมนี่เดี๋ยวให้ดอกแล้วฮะ เอาไปใส่เบิด
จะเอาไปทำอะไรล่ะ ยาจะเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปให้หลานกลับบ้านมาสั่น
บอกยัน บอกยันกับลูกค่ามอเตอร์ไซค์
ค่ามอไซค์
ค่าน้ำมัน
มันเหลืออยู่ร้อยเดียวนี่เฮ็ดจังได
พ่อบ่
เออ
ฮะ
ร้อยเดียวก็บ่เอาแล้ว
เนี่ย
ทำไม่ได้500
เสียจังไดมันเหลือร้อยเดียว
เหลือร้อยก็ให้ผู้อื่น
เอาเก็บไว้ร้อยเดียว ไปบัดนี้
เอามาเอามา
<laughs>
เอามาลูกเอามาเดี๋ยวสิ
มีก็เอามา
ร้อยเดียว
บ่มีก็เอามาแม่นบ่
เออ
สรุปนี่ต้องเอาให้ได้มันบ่
ฮะ
สรุปต้องเอาให้ได้มันบ่
ว่ามันสิเอาไปใส่กูบ่ตายคันกูตายแห่งสิได้หลายก็
เออได้หลายยังได้ประกันก็บ่ได้เฮ็ด
ให้
สิตายยังได้อยู่ดีมีแห้งกันตัว
ให้โลแห่งได้หลาย
อยู่อีกจักร้อยปี ไปเล่นหยังไฮโลบ่ดี เสียเบิดมาตัวใดแล้วกับไฮโลนี่ <laughs>
มีบ่กระป๋องล่ะ
เสีย500บ่ติ
เอาเลี้ยงเงินกู้ก่อน
เออเดี๋ยวเอาเท่านั้นละแม่บ่หลายดอกอี
พันหนึ่งสิเอาบ่
เอาแบ่ง500นี่เอาแบ่งร้อยขึ้นมาแบ่ง500
แบ่งหยังน่ะ
แบ่งหยังงั้น
ยายเห็นหุงบ่
แบ่ง 500
เออแบ่ง500ล่ะเก็บไว้
ยายเห็นหุงบ่ก่อ
เอาไปแลกก่อนไปแลกก่อน แบ่ง500ไปแลกแบ่งร้อยมา
แลกน้ำเถา
เดี๋ยวเพิ่นสิให้เขาเบิด แลกแบ่งร้อยมาเด้อ เพิ่นสิให้เขาเบิดแบ่ง500
แบก900ยังมาทาง
แบ่ง900เหลือบ่ว่าอาจารย์อ่อน
ผู้ใดไปส่งหลานไปโรงเรียนล่ะลูก
อาจารย์
บอกว่า
เป็น
23
ว่าผู้ใหญ่ออดทางว่าสิให้มาเรียนนี่ว่าแม่นบ่
เฮ็ดนี่เขาก็ต้องไปง่ายแล้วเนาะ
เออไปย้ายเปิดเรียนวันที่14
เดี๋ยวมาเขาพี่ดิ
เขาพี่แล้วก็สิเลี้ยงเอาตัวลูกข่อย
บักลาที่เรียกเอาแต่ลูก
เออเลี้ยงแต่บอกว่าได้พรบ่เลี้ยงเนี่ยน่ะ <laughs>
โอ้ยเลี้ยงอันนั้นก็ต้องเห็นถอดลูกล่ะ
สิขึ้นเมื่อใดบอกพี่บอกน้องเบิ่นเบิ่งสิขึ้นเมื่อใด
ฮะ
สิขึ้นเมื่อใด
ขึ้นยัง
ขึ้นเงิน500
บ่บอกหรอกนี่ในใจดีล่ะ
โอ้ยมายืมเงินกับนักเลงบาทนี่พ่อยังออดเอาจังไดฮะ
บ่ต้อง
แล้วแต่เล่าแล้ว
เออ เอามาลูกล่ะ
อันนี้แบงค์อะไรเนี่ยอันนี้แบงค์อะไร
คอยบ่เกี่ยวเด้ อ
อันแบ่งหยังนั่นฮู้บ่น่ะ
เรื่องร้อย
ฮะ แบ่งร้อย
เออ
เออไอ้นี่แบ่งร้อยนี่เออไอ้นี่แบ่งร้อย
เออ
แบ่งร้อยเก็บไว้ใช้
เอออันนี้ให้แม่ใส่ดิ
อันนี้ให้แม่ใช้อันนี้เงินยืม
อันนี้ยืมติละ
เออเงินเดือนออกก็เอามาคืนเด้อ
เออ
เอามาคืน20 บาทพอ
เอามาคืน20 บาท
เออเอาไว้อันนี้ไปให้หลานกลับบ้าน
อันนี้500ติลูกหนึ่ง
อันนั้น 500เออ โตแบ่งร้อยนี่เอาไว้ใช้
เออเอาใส่ถุงให้มา
นับเบิ่งมันครบไปล่ะเดี๋ยวจะไปมายืมเงินว่าบ่ครบอีก
1 2 3 สี่
แบ่งยังน่ะเห็นหงบ่น่ะ
ห้า นี่500พอดี
500พอดีเห็นหงเงินบ่
เออ
ผู้เฒ่าเนาะครับยาอายุ87แล้ว หู
87 88 เลย
บางทีผมเว้าแห้งไปหน่อยหูเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะครับ
เออ
บ่
อันนี้เห็นแล้วใส่ติลูก
อันนั้นให้ไว้ซื้อหมากไว้ใส่
โอ้สาธุลูก
พุ่นสาธุเพิ่นพี่บอกเพิ่นพี่
สา ธุ
บอกเพิ่นบอก FC เพิ่น
เออ
สาธุ
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจสุขีสนั่งปริหารันตุ จงรักษาตนตัวให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดถ้าท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่ง
สาธุ
ขึ้นไปด้วยเดชะผลบุญแห่งนี้ข้าพเจ้าอุทิศให้นี่จงเป็นอุปสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในอนาคตการเรียงนานเถิดสา
สาธุไปส่งงานให้เร็ว
ธุ
ไปยอดไปส่งงานก่อน ไปเอาว่างไว้ก่อน
ย่างเอาก็ได้ดอก
ย่างเอายังได้บักไก่เพิ่นย่างมาตั้งไกลเลยพี่น้องอยู่นอกบ้านพุ่นอยู่กับลูกสาว
นี่ล่ะร้อยนับแค่กันไปนี่สิ
บ่ได้นับใส่กันเดี๋ยวกำครั้งนี้
แยกไว้ให้แล้ว
เฟิร์นไปส่งงานให้เร็วอันนี้เอาให้เขา แบ่งร้อยนี่เอาไว้ใส่นี่แบ่งร้อยนี่
ถุงไว้
นี่แบ่งร้อยนี่เอาไว้ใส่
เออ
ไว้ใส่ไป
บอกว่าให้เมียออกทีล่ะสิเลี้ยงเป็นลูกอยู่นี่
ให้มันเลี้ยงนี่ไปส่งงานนะเฟิร์น ไปให้น้องเฟิร์นไปส่ง อยู่บักไก่ย่างเขามายืมเงินมาสั่นพี่น้องเอ้ย หลานมายามแล้วหลานบ่มีเงินกลับบ้านเอ้า บ่ได้เอาคืนนะเนาะให้เพิ่นไปเลยพี่น้อง หยอกเล่าเล่นผู้เฒ่าพ่อได้หยอกอ่ะการกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพผมและทีมงานร้อยสีผมและทีมงานร้อยสีก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเป็นส่วนหนึ่ง ของคนมักหยอกนะครับหยอกย่าเล่น
ห่วงลูกห่วงหลานเรา
ห่วงลูกห่วงหลานอายุสิ90แล้วได้ครับ อ่ะการกระทำใดว่าจาใดที่เห็นออกไปก็คือการหยอกย่าเด้อ ขอโทษขออภัยครับสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนในการติดตามอยู่ดีมีแห้งสุภูสุขคนครับสวัสดีครับ
เราเฟิร์นกับสิไปส่งยาเพิ่นย่างมาบ่ไกลพุ่นบ้านเพิ่นอยู่นอกบ้านพุ่นบ๊ายบายมึงบ๊ายบายกล้อง พี่เมียกล้องบ๊ายบายส่งจุ๊บนำ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บนี่เมีย เออส่งจังซี่แล้ว นี่ <laughs> เอาเฟิร์นไปส่งยาก่อน